ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะความคืบหน้าคดีลอบสังหารพระอาจารย์บัณฑิตสุปันทิโตล่าสุดในมือนี้ตำรวจได้ไปรับตัวดาบตำรวจชาญชัยผู้ต้องหาจ้างว่านฆ่าพระอาจารย์บัณฑิตหลังจากหนีไปกบดานที่ประเทศเพื่อนบ้าน พลตำรวจโทปัญญามาเม่นผู้ซอยผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมสำหรับคดีลอบสังหารพระอาจารย์บัณฑิตขณะนี้มีข้อเท็จจริงหลายอยู่แล้วส่วนตัวผู้ต้องหาบางส่วนจะได้มาหรือบ่ได้นั่นคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีทั้งนี้พนักงานสืบสวนสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่องโดยพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายปัญจาชารีแสงไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลจากนั้นได้พาไปชี้จุดที่รถเสียระหว่างเส้นทางบันดาลไปอำเภอเพ็ญและเขาทำแผนจุดซุกซ่อนรถที่โรงสีศรียากรที่อำเภอสางคอมสำหรับดาบตำรวจชาญชัยสอยสังวานผู้ต้องหาทำหน้าที่ขับรถกระบะและชี้เป้าในวันก่อเหตุลอบยิงพระอาจารย์บัณฑิตที่หลบหนีข้ามไปฝั่งลาวและทางการลาวได้จับกลุ่มตัวไว้ได้และไปรับมอบตัวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวณจุดผ่อนปลนชั่วคราวอำเภอบุงคลาจังหวัดบึงกาฬหลังจากนั้นได้ควบคุมตัวไว้ที่กองบังคับการตำรวจจังหวัดบึงกาฬโดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองปราบเข้าสอบปากคำเบื้องต้นดาบตำรวจชาญชัยให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้อีกหนึ่งรายชื่อว่าต๋องโดยนายต๋องเข้าไปเกี่ยวข้องในขบวนการร่วมกันลอบสังหารพระอาจารย์บัณฑิตนำสำหรับนายปัญจาผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนยิงพระอาจารย์บัณฑิตขณะนี้ถูกนำตัวฝากขังไว้ที่เรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีส่วนดาบตำรวจชาญชัยที่รับตัวจากตำรวจลาวอยู่ระหว่างนำตัวมายังจังหวัดอุดรธานีล่าสุดตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับผู้บงการใหญ่แล้ว โดยมีรายงานล่าสุดเข้ามาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าควบคุมตัวผู้บงการใหญ่ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเอกอุดรแล้วซึ่งขณะนี้ก็กำลังนำตัวไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีส่วนความคืบหน้าและรายละเอียดอื่นๆก็จะได้นำเสนอต่อไปเรากลับมาติดตามกันรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน